มือเป็นมือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อีกเป็นวาระหนึ่งนะครับสำหรับที่พ่อน้องสำหรับ ญาติญาติสำหรับผู้คุ้นเคยผู้ใกล้ชิดมาร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับนายบัวศรี
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมโดยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ งาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ คุณโยมบัวศรีเถาทองนะครับ บ้านแสนสุขอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ เด้อ มาสุดท้ายและท้ายสุดเด้อนี่เด้อ ใครใส่บาตรขอให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ถือบ่ละเลขว่าหัน โอ้ย พอช่วยดลก็ขอให้ถูกหวยเด้อ ใครยังไม่ถูกหวยก็ขอให้ถูกหวยซะเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง สาธุ สาธุ เอ้า สามเณรสึกแล้วบ่เนี่ย เอ้า ตกใจเลยนี่ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวด ทุกงวด
โอ้ยสาธุสาธุอาจารย์เอ้ย
แม่นแล้ว บ่ซื้อตัวมันออกมันก็บ่ถือกันเนาะ
บอกตรงๆ
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ
อาจารย์เอ้ยสาธุ
ผู้เฒ่าสิเอาหยังคันบ่เอาสุขภาพแข็งแรงเนาะ ต่อให้มีเงินถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงก็ไม่ได้ใช้เด้เนาะ
แรงค่ะ
สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
สร้างอัน
สุขภาพแข็ง สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ แม่นบ่ซื้อตัวมันออกก็บ่ถูกแล้วเนาะ โอ้ย สุขภาพแข็งแรงเด้อโยมพ่อเด้อ เสร็จแล้วนะครับนี่